สวัสดีทุกคน ฉันคือก๊อตจิ ฉันมาจากโลกอนาคต เพื่อมาชักชวนให้เพื่อนๆทุกคนในยุคนี้ ร่วมกันใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า
ได้เวลาเปิดตัวการ์ตูนแอนิเมชัน3 มิติก๊อตจิ The Adventure กันแล้วก๊อตจิและผองเพื่อนสัญญาว่าจะพาเด็กๆเข้าสู่การผจญภัยในโลกพลังงานที่แสนสนุกและตื่นเต้น
ผมคือด็อกเตอร์ไลท์ผมเชื่อว่าพลังงานกำลังจะหมดโลก แล้วคุณล่ะ เชื่อไหม
ฉันคือแพรรี่ หลานสาวแสนน่ารักของดรไลท์
กระผมเต่าน้อยผู้เป็นมันสมองของทีม เรื่องพลังงานผมรู้ทุกเรื่อง
เอาละทุกคน พร้อมที่จะช่วยก๊อตจิทำภารกิจในครั้งนี้ให้สำเร็จได้ไหม
ในความสนุกก็แฝงไปด้วยความรู้เรื่องพลังงานที่สำคัญก็คือการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยตระหนักถึงสิทธิหน้าที่ในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นทางกลุ่มปตท.จึงริเริ่มโครงการก๊อตจิ The Adventure ภายใต้แนวคิดผจญภัยโลกพลังงานน่ารู้เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกอนุรักษ์พลังงานให้กับเยาวชนไทย เพราะพลังเล็กๆในวันนี้จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า
จะมีการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ก็เป็นการผจญภัยของก๊อจิแล้วก็เพื่อนๆนะครับ โดยผ่าน character ของตัวก๊อจิซึ่งปตท.เราใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับ ในการผจญภัยของตัวก๊อจิเนี่ยก็จะเป็นการสอนน้องๆไปในตัวนะครับ เรื่องของความสำคัญของการอนุรักษ์แล้วก็รักษาพลังงานเพื่อเก็บเอาไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลัง แล้วก็เป็นการรักษาอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยครับ
นอกจากการ์ตูนแอนิเมชันแล้ว ยังมีแอปพลิเคชันเกม ก๊อตจิ Runner ที่สอดแทรกความรู้เรื่องการประหยัดพลังงานอีกด้วย แต่เอ๊ะหลักการสร้างสรรค์เกมดีๆ เพื่อเยาวชนไทยเขาทำยังไงกันนะ
เราจะต้องแยกก่อนครับว่า องค์ประกอบอะไรที่ทำให้เกมเนี่ยมันรุนแรงเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเอาออกไปก่อนเลยคือ element ต่างๆ ที่ทำให้เกมเนี่ยดูรุนแรงขึ้นครับปกติแล้วเวลาเราทำเกมเกมหนึ่งนะครับเราจะมักจะเน้นไปที่ความสนุกสนานของเกมเป็นหลักเลยนะครับเราก็จะพิจารณาถึงส่วนประกอบที่ทำให้เกมเนี่ยสนุก เป็นหลักเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีองค์ประกอบที่สำคัญมากๆก็คือว่าการสอดแทรกความรู้เรื่องพลังงานและพลังงานทดแทนแล้วก็การใช้พลังงานอย่างรู้ค่าเนี่ยเข้าไปในเกมด้วย
แอปอันนี้เนี่ย น้องๆก็ จะได้เล่นเกมนะครับ เกิดความสนุกสนาน แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะสอนไปด้วย อย่างเช่นของการที่จะปิดไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้เป็นต้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ย จะเป็นเกมที่เราสามารถไปโหลดได้ในออนไลน์ แล้วก็ทุกคนก็สามารถเล่นได้ฟรีครับผม
งานในวันนี้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ทั้งเด็กๆทั้งผู้ปกครอง รวมถึงสื่อมวลชนทุกแขนง เพราะว่านับจากนี้ไปจะมีกิจกรรมดีๆ ที่สามารถส่งต่อจิตสำนึกการอนุรักษ์พลังงานให้กับเยาวชนไทยอีกมากมาย เด็กๆพร้อมที่จะผจญภัยและไปเรียนรู้โลกพลังงานกับก๊อตจิหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปด้วยกันเลย
ท่านผู้ชมครับเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า การปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น
สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ปตท.พลังที่ยั่งยืน